สวัสดีครับพบกับพวกเรา Sharper One นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Sharp Game อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะเล่นจอยสติ๊กนะครับกติกาเป็นยังไง ไปดูกัน
กติกา ทีมงานจะให้น้องๆแข่ง VALORANT ด้วยจอยสติ๊กและโหมดที่แข่งคือโหมดทีม Spike Rush ใครที่ชนะ รอด ใครที่แพ้ ถูกทำโทษ
ทีนี้ให้เล่นในโหมด Spike Rush ใครชนะรอด ใครแพ้โดนลงโทษ
โอ้โห ต้องหวังทีมแล้วดิ
ชิบหายแล้ว
โอเค
ตามนี้
ตามนั้น
โอเคครับผมคนแรกเป็นพินอคคิโอ
ตัว main เฮียเขาตัว main มันเล่นเลยว่ะ
คือ Spike Rush เนี่ยข้อดีก็คือมันไม่จำเป็นต้องยิงเยอะมันก็ชนะได้โปซ่าห้าสี่
ห้าสี่นี้ปีเกิดนะถ้าปีเกิดก็
ไซส์ ไม่เป็นไซส์เสื้อเขาที่เขาใส่
ใส่ห้าสี่เหรอ
เป็นคนตัวใหญ่
เป็นห้าสี่
อย่างนี้นี่
โห
เจอเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเจอ
บีเหม็น
ใช่เหรอ
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
เบมินคิว
เบมิน
อู
อู อู อูอูอู
พีน็อกคิโอครับ เดบิวต์
Where we going guys? Can we going B right?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Going B
มาแบบ pro player มายังไงครับ นี่
Going B guys. Come come come. Hello guys, what out what out?
นี่
Wait a second. เฮ้ยโอ้ยเฮียชิบหายแล้ว
เฮ้ยวอขึ้นก่อน
ว่าทีม
พี่กราฟหลังเข้า
เข้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไปไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้นั่น
เอ้ย
เฮ้ยทีมไม่ต่อ วอลก็เปิดขึ้นให้แล้วพี่เดินเข้าไปตายทำไมอะพี่ ชนะได้
บ้านบ้าน
มันถูกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เออสวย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 
ปืนเถอะเปิดมาแล้วถือปืนเถอะเฮ้ยมึงอย่าเอายี่นี่ไปปาใครวะ
สวยสวยสวยไปวางไปวาง
ไลอัพหมอไลอัพหมอ
ไปวางวางดาววางดาวโห วางให้หน่อยวางให้หน่อยวางให้หน่อยวางวางวาง
เฮ้ยมันวางปิดนะ
วางวางยืนตรงไหนวะ
ดูลำบาก
สวยการันตี win ครับการันตี win บอกเลย
เฮ้ยเพื่อนได้ win ว่ะ
โอ้โหไอ้โต้ตบมือดิตบมือดิ โอ้เล่นดีนี่
เพื่อนแปด
เก่ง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  Low where we go guys
ปืนใหญ่
I think can go again
มันได้ยินเหรอ
ไม่ดีหรอกพูดแบบนั้นแหละ
อุ้ยสเต็ป
พี่ควัน
เอ้ยไปแล้วโอ้โห ไปแล้ว
What out what out bro
ไม่ช่วยเพื่อนทำเกม
เฮ้ยเมอร์ไม่ไปยิงหน่อยวะไม่หนุกเลยว่าสองหน้า
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ที่ซูมยิงกันหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ยิงกันหมดเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่พี่เล่นในเมาส์อ่ะพี่
ไอคนนี้เล่นมาปากกา
โอ้พี่เล่นในเมาส์วะเนี่ย
มาวากามาทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เหมือนกัน
เฮ้ยวางแล้ว
เต็มเลยเฮ้ย
ไปสามตัวเลย
เอ้ยปืนปืนหยิบปืนมาดิ
โอ้โหเพื่อนตายห่ากันหมดเล่นไงอ่ะอุ้ย
โอ้ย
โอ้เพื่อนแม่งเอ้ย ทีมไม่ดีเลยว่ะ
ฮะ
เฮ้ยมึง
ฮะ เออ
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
ดูลำบากเลยวะ
เออแพ้แพ้ไป ไอ้เหี้ยมันโดดเอ้ยกูกูเลยกูดิมึงเอาลูกกูดิ
ใจเย็น
มีลูกเอาลูกกูดิเฮ้ย
โอ้ทีมดี
โอ้มันทำอะไรมันวางแล้ว
เอา เขาให้จอยเหมือนกัน
กันเออยู่ใจเย็นดิ
กูเลยกูเลยกูเลยโปรโนเฟก
เอ้ยโอ้ย
เออเออแพ้แพ้แพ้ วางบีแล้วไม่ยังยืนอยู่เออยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีหูฟังกูน่ะมาอีกแล้ว What are you doing ฮะเฮ้ย มันวางบี
นี่เราเป็นคนดี
ไม่มีไม่มีใครชนะหรอก
ไปคนต่อไป คนต่อไปบอชี
มากับด่านบายครับผมเลือกโอเมนมา support เพื่อนครับเต็มที่ เฮียร้อยเก้าสิบ
มาครับจังหวะนี้บอสชิ
เออถ้ากระชากมันจะแรง
เริ่มต้นมาด้วยปืนโกสไปครับจังหวะนี้เพื่อนไปไหนเพื่อนไปที่
เพื่อนจะไปเอครับ
A ควันครับควัน
เฮ้ยห้องน้ำ
เฮ้ยอะไรอ่ะฮะอยู่ลูกโคนเกโคโคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เกโก้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเราสู้ชาวเวอร์สุดโอ้ย
เฮ้ยต้องบอดต้องบอดโอ้โหเป็นไงใช้ skill ด้วย
สวยพี่
โอ้โหยากว่ะ เฮ้ยเจ็ดรอก่อนเพื่อนเดี๋ยวบอดให้
เฮ้ยบอดบอด
บอด
บอดบอด
บอดให้เพื่อน
บอลสวย
เฮ้ย
ขวัญให้เพื่อนก่อน
ขวัญดิขวัญ
ยิงยิงยิงไงอะ
ขวัญ
ยิงอะ
กดปุ่มยิงอันน่ะปุ่มควันปุ่มไหนเออ
อ๋อต้องกดปุ่มควันซ้ำ
ไปดิเข้าไปวางเข้าไปวางระเบิดเพื่อนหน่อย
วาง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 
วางปุ่มไหนอะ
วางวาง
กด E เหรอ
เอ็ม บี สี่ เอ็ม บี สี่ คืออะไรอ่ะมันอันไหน
ฮะ
วางระเบิดไม่ได้
เอ้ยวางให้ผมหน่อยพี่ผมวางไม่ได้อะ
อ่ะ อ่ะเฮ้ยนี่ไงเพื่อนวางให้ละ
เออวาง เอ้า
โอ้ย
ไม่เจอกันเลยเนี่ยเกมนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เจอกันเลยเนี่ย
แอบไปด้วยกันดีวะ
โอ้โห
โอ้
วางเป้าแล้วมา
วาชิ
พีกมาพีกมา
and his offer
ตะโขบ
เฮ้ยมาแล้วเจ็ดแดนมาเอ้ยเพื่อนเอาให้เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปดูคำเตย
เอ้ย ของเพื่อนของเพื่อน
ไปดิไปดิ
ยิง เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยไม่ไม่ตาย
เอ้ยเอ้
เฮ้ยเฮียได้ไงวะเป็นไป
ย
ยังมีทรงไว้มีทรงไว้เกมเนี่ย
ได้วะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไอช็อตตัวหนึ่งครับ
หลังบอมแล้วหลังบอมแล้วหลังบอมแล้ว
ไปเพื่อนบอดให้เพื่อนไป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  ขวัญขวัญ
ควันควัน
ขวัญให้เพื่อนด้วยอ่ะ
เออคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์อีก
ขวัญเฮเว่น
ครบต้องครบสูตรต้องครบสูตร
ขวัญขวัญขวัญ
ควันควันควันไปเลยเออ
เออมาดิ เฮ้ยหนีต้องหนีต้อง warp หลบ หาปุ่ม warp ไม่เจอเมื่อกี้ข่าวผิด
ชาวเวอร์
อุ้ยผมไม่ต้องเล็งแล้ว
โอ้ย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 อย่าจะจะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮีย ซึ่งซึ่งอะไรอะดูอะไรอยู่เนี่ย
วัน วันไหนเสร็จอะ
อีกแค่สองวินมาป่าน
แบก
เฮ้ยมีมีเปอร์เซ็นต์เหรอ
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ ไปห้องน้ำมาห้องน้ำมาควันควันควัน แม่ขยันใช้ด้วยนะ
ขยันใช้ของที่ผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ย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 เอาหัวยิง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 เอ้ย
เอ้ย เอ้ยเหี้ย รอได้ไงวะ
นี่ไงวะ
เทรดเพื่อนเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โห
โอ้ยฮะ
เฮ้ยถามจริง
เพื่อนใช้มีดฟัน
เอาเอามีดไปฟันเขา
ฮะ shower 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 shower
เฮ้ยมันควัน shower ว่ะ
มาปิดทำไมอ่ะ
หนีต้องย่องย่องย่อง
ยอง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 
อ่า
โบ๊ะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ เชี่ยยากเกินว่ะ
โอ้ยสี่ต่อสองครับจังหวะนี้
เฮ้ยชุบ you can
นี่ เลส
raise me please
เลสเอ้ยใส่หน้าใส่หน้า เฮ้ยมาแล้ว
โอ้เป็นไงได้เล่นต่อด้วย
แล้วก็เวลาหมด เออชนะ
เฮ้ย ชนะฟรีอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยชนะเฉย
รวมกัน
เอติครับคนต่อไปเป็นยังไงไปดูกันเริ่มกันที่ด้านไอบ็อกด้วย นี่ I can heal นะ โอ้ยเริ่มมากับ shorty เลยเริ่มมาก็ shorty เลย
ตีเดินไปเลยโหระยะชิวๆ
โอ้แฟนเพื่อน หน้าข้างนอกคือไปละในเกมยังไม่ไปเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหลังอย่ารู้อย่ารู้
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเอาว่ะหิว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 
เก็บไงอ่ะเก็บงี้แม่งละกัน เอออัปเกรดปืนอัปเกรดปืน
ไม่มี
เอ้ย
ชี้ขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเมาส์หลุด เอ้ยไม่ได้จริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวกูเอ้ย
อุ้ยทันไหม
ไม่ครึ่ง
อุ้ยทัน
โอ้
สวยทีมสวย
ยแรก
สวยทีมเลย nice ไปทีม ต้องวอยเพื่อนต้องวอยเพื่อน วอวอวอเดินไปวอปิดเอาเอ้ย เอ้ยข้างบน เล่นก่อนเล่นก่อน ไม่ทันได้เล่นอีกแหละ
ตึ๊ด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 
ทันปะวะ สวยทีม nice
อ่าแววรอดนะเนี่ย
เฮ้ยยังมีคนรอดอีกคนเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นเว้ย
ไม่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 
เพื่อนตาย
เฮ้ยวัดกับสไนด์อ่ะอี
อุ้ย โอ้
โดนดีกว่าไม่เดิน
เอ้ย
เฮ้ยเจ็ดแม่ง
เฮียซ่าซ่าเขาเอาจัด
ถ้าซาซาดูอยู่นะครับมารับมารับเงินที่แคม
เฮ้ย
Sharper ได้
เฮ้ยเฮ้ยตาทางโดนแล้ว
โอ้โห
เฮลิคอปเตอร์
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
มันมีคนเหรอ
โอ้ย
มีเสีย
เอาแล้ว
สถานการณ์ตอนนี้คือสามต่อสี่อะด้วยเวลามา
โอ้ยชิบหายละ เกมตึงว่ะเกมตึงว่ะ
เฮ้ยมันฟันอ่ะเพื่อนโมโหแล้วบอกไม่ยิงเลยว่ะ
อุ้ยขอโทษเพื่อน
ผมมันเล่นเอาจริงมากเลยเนี่ยมันดูดิ
อุ้ย
ไม่ให้แบบ เฮ้ยเจ็ดว่ะเฮ้ยชนะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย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  เปิดตำแหน่งให้เปิดตำแหน่งให้เพื่อนไม่เปิดตำแหน่งให้เพื่อนโอ้โหเล่นอย่างนี้ก็สบายดิ โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยชนะเว้ย
ตัวชนะ
ทีมดีครับทีมดีทำดีทุกคนครับทำดีทำดี
เลเลตี้
ไอซ์บ็อกซ์
ด่านเดียวกันตัวเดียวกันหรือเปล่า
ทางด้าน
เฮ้ย
ไว
ไวเปอร์เม
ฟอร์ทีมหน่อยคุณเล่นโชว์พินอคคิโอหน่อยเว้ยพินอคคิโอยิงไว้กี่ตัววะ
มาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยหยิบปืนกดอะไรอ่ะเฮ้ยหยิบปืนอ่ะ
หยิบปืน ระเบิดโอ้ยระเบิด เฮ้ย default สองตัว default สองตัวพี่ default สองตัวพี่กี้
หันไม่ไปหันไม่ไปหันไม่ไป
โอ้ยเอาเพื่อน เอ เอฟ เค ชิบหายละ
เฮ้ยแต่ชนะหรือเปล่า
โอ้ย
เอ เอฟ เคทำไมวะ
ดูแรงเขาดิ โอ้ยจบแล้วครับเดลิกิ
อาบาดอนเปิดได้สวยมีคนหลุด
เปิดด้วยการมีคนหลุด
สวยจริงๆนี่เข้ามุม
วิธีเล่นก็คือยืนเข้ามุมรอดักรอดักยิง ตรงกลางมีตัวหนึ่งเป็นฟีนิกซ์ครับผม
กูไม่มูกูตั้งใจมากกูต้องยิงให้ได้สักตัว
ในแบบ pro play
เขาปะเนี่ย
แต่ bomb วาง B ไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยมีตัวเลื้อยครับจังหวะนี้อยู่บนไป
เฮียมึงเลื้อยทำไมวะ
สองตัวด้วยโอ้
มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
หลายมุมเลย
มันเป็นไปไม่ได้เลยอะทีมตุยมันไม่ได้เลยอะ การกันไม่ใช่คำตอบว่ะ
แผนตอนนี้เป็นไงครับพี่กิ
ไปดักยิงครับ
ไปดันครับดันดันตรงกลางด้วยโอดิน
ชิปก่อน
นี่เก็บเสียงให้ฝั่งรู้ตรงกลางเจอตัวหนึ่ง
เฮ้ยยิงไม่ได้อะ
แต่แต่ว่าแต่ว่า
โดนตีแล้ว เหี้ย
แต่ว่า
จอยค้างอีกแม่ง
มีปืนใหญ่ครับแต่อีกฝั่งปืนใหญ่กว่า
เฮ้ยทีมโหไม่ได้สัก win กูมาแบบ clean clean เลยสี่ศูนย์ ไม่ได้ชนะนะ
half time ครับ half time ด้วย Shorty โดนนำไปอยู่ศูนย์ต่อสาม
มีโอกาส comeback ไหมฮะ
มีครับ
มีโอกาสสูงครับ
comeback เหรอ
แพ้
เฮ้ยอยู่ main
เฮ้ยสองตัวสองตัวใน site สามตัวแล้วครับจังหวะนี้
อุ้ยเจ็ดทำเกม
สาย bomb สาย bomb สาย bomb
มาแล้วครับโอกาส
ตัวแรกตัวแรกจะมาหรือเปล่า
ร้อนร้อนร้อนเพื่อนตายร้อนร้อน
โอ้ยได้ตัวแรกแล้วโอ้ย
โอ้
แต่ก็กู้ไม่ได้ปะ
ไม่ได้เอ้า
จี จีครับผม
ความทรมานได้จบลงแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จี จี
ก็จบกันมาแล้วนะครับกับ Sharp Game อี พี ที่สองครับสำหรับคนที่โดนลงโทษนะครับก็จะมีพี่กินะครับแล้วก็พี่กราฟส่วนคนที่รอดก็นี่อ่านี่ คนมันเก่งอ่ะเนาะ
อี พี นี้สำหรับบทลงโทษทีมงานก็จะบอกว่าจะเป็นการปะแป้ง
โอ้
ซับซอฟซับซอฟ
สอบ
มาครับ
โอ้
รักมากรักมาก
เออจริงคนนี้รักมากก็ต้องรักมาก
ตามความรักอ่ะ
ขอยอนที่ชุ่มเลยอ่ะ
รักมาก
กูปิดตาอยู่นะแต่กูรู้เลยว่าชุ่มอ่ะ
รักสุดๆอ่ะตอนเนี้ยตามหน้าที่หน่อย
รักมากรักมาก
เฮ้ยคนลุกมาแล้ว
ครับเดี๋ยวพร้อมสามสอง
แม่งโรยเข้าตาเลยเนี่ย
ขาดบนขาดล่างขาดตรงกลาง ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับ Ramintra Bootcamp นะครับที่ให้สถานที่เราในการถ่ายทำครับแล้วก็คอมแรงๆให้เราถ่ายทำกันแบบลื่นไหลนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามพวกเราด้วยครับ Sharper นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย